อันยองค่ะทุกคน วันนี้พบกับช่อง <laughs> JustPaan อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมา react เกี่ยวกับใครเอ่ย
เกี่ยวกับใครนะคะ
ออฟกันค่ะ
ใช่เกี่ยวกับออฟกันซึ่งเป็น react นะคะที่มีคนขอเข้ามานะคะ ว่าอยากให้พวกเราทำนะคะ
อืม
แล้วก็แต่ว่าพวกเราอาจจะมาช้านิดนึงเนาะวันนี้ก็มีโอกาส
อืม
ได้มาถ่ายกันแล้วก็
ใช่แล้ว
มาถ่ายกันดีกว่า นั่นคืออะไรเอ่ยเพลงอะไร
เพลงไม่รักไม่ลงนะคะ
ใช่ ก็คือ react เพลงไม่รักไม่ลงของออฟกันนั่นเองเป็น
ใช่แล้ว
ลงแล้ว
MV นะ ก็มาเริ่มดูกันเลยดีกว่าเนาะ
ใช่แล้วขอมาก็จัดไปค่ะ
จัดไปค่ะ
มันสุดไว้ไม่ไหวเลย
หวังว่าจะลงได้นะ
เออ เฮ้ยเปิดมาอย่างนี้เหรอเฮ้ยเหมือน สถานที่เดียวกันนี้เลยอะใช่ปะ
location เดียวกันใช่ปะกับ
อะไรอะเพลงของไบร์ทวินหรือเปล่าอะ
เออ
ใช่ไหม
อ๋อ
เออมันโลเดียวกัน
เฮ้ย
อ๋อ
ยังไม่ได้ดู
อ๋
โอ้
โอ้โห
อ
เฮ้
โอ้
โอ้
ย
ย
ย
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ลุกพี่อัดมากเมื่อกี้
โอ้ย
เฮ้
so cute
ย
อือหือ
เฮ้ ย
น้องไม่น้องเลย
น่ารักอ่ะ
อืม
หืม
อ่
แล้วด้วยอ่ะ
อื
า
ม
เฮ้ย
โหลุคนี้
ฟังเพลงฟังเพลง อืม
อุ้ยชอบชุดพี่น้องกันชุดนี้อ่ะ
อืม
อ่ะ
ไอ
ไอ น่ารักมากอ่ะเพลงน่ารักมาก
เพลงแบบเอากันเลยอ่ะเออ
เออ ใช่ ไอ้
เนี่ยลุคนี้คือแบบพี่น้องกันหล่อจริง
ท่าเต้น เออใช่ใช่ใช่
อืม
น่ารัก
อืม
โอ้
มันแบบ
โหแฟชั่นมาก
จริงจริง
อยากรู้เลยอ่ะแบบ
ตั้งแต่ ไม่กี่
เสื้อผ้าใช้เสื้อผ้าเยอะมากเลยนะ
อ๋อใช่ใช่ costume แบบ แน่นเวอร์
แน่นมาก
โอ้
เออป่าพี่เอกนี่
เฮ้ย โอ้ย
แล้ว สลับกันเหรอ
เฮ้ย
เอ้ยน่ารัก
อืม
โ
โอ
อ
หื
้
ม แอคแท็กมากแม่
คือเสื้อผ้าแบบแฟชั่นแบบแฟชั่นมากๆใส่ยังไงให้รอดอะ
อืม
<laughs> จริงปะ
เซตเซตนี้ดี
อืม
อืม
โอ้ย น่ารัก too cute เฮ้ยเมื่อกี้น่ารักมากเลยอะ
เฮ้ ย
ท่าดีด
หื
อืม
ม
โอ
เฮ้ย
โอจีจ้ะโอจี
เนี่ยเออโอ
เออโอจี
โอจีโอจี
ออฟกันนะจ๊ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
<laughs>
โอ
เฮ้ย
เฮ้ย
้ เอ้ยน่ารักมาก
น่ารักอ่ะ
อะยืนเถียงกัน
น่ารักค่ะ
มันดุกดิกอะ
จริงโคตรดูดีเลย
โอ้
เฮ้ย
โอ้ย
ย เฮ้ยน่ารักอ่ะ
ไม่รักไม่ลง
เออไม่รับไม่ลงเว้
โอ้
เอ้
ย
ย
ย
แต่ก็ยังไม่ได้ดู เฮ้ย
คนดูตกใจแล้วนะว่าเรากินการอะไรกัน
เออ
เอ
เฮ้ยอันนี้อาจจะเป็น
้ย
เออใช
คอนเทนต์ล่าหรือเปล่า
อา
่
ก็ต้องมารับ
ย
อ๋อจะมีโปรเจกต์อีกแล้วเหรอ
ตัว เอ้ย
เฮ้ ยอื
โปรเจกต์
ม
ไม่อยาก spoil อะว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่แบบจะมาเร็วๆนี้
เอ
เอ้
อะไรอย่างเงี้ย
้ยพรุ่งนี้หรือเปล่าเอ้ย
ย เฮ้ย
เอ้ย
อีกเนี่ย1 ชั่วโมงตอนข้างหน้าหรือเปล่า
อ่าใช่ใช่ใช่
เฮ้ย
ก็มาพูดถึงเพลงกันก่อนอย่าเพิ่งข้ามไปเรื่องอื่นเพลงนะคะไม่รักไม่ลงนะ
เออ
มันทำแบบว่าทำให้คนติดหูง่ายอ่ะ
อืมอืม
เออรู้สึกว่าแบบ
เออ
คือท่อนเนี่ยมันแบบดนตรีมันแบบติดหูมากอะแบบโดยเฉพาะ
ใช่ใช่
จริง
ท่อนฮุกอะอืม
มันแบบโยกได้อะไรอย่างเงี้ยเออมี
แล้วก็แบบมีท่าเต้น
เออใช่
ท่าเต้น
เอ๊ะ
แล้วแบบ
แบบ
มันต้องเข้า TikTok แล้วหรือยัง
เอ้ย challenge ละป้าไม่รักไม่ลง challenge
challenge ต้องมาแล้วบ้างไหมเออ
ไม่รักไม่ลง challenge
ใช่
แต่เพลงน่ารักมากเลยนะแบบสไตล์ออฟกันเลยอะเออ
ใช่
ใช่แล้วแบบคนเราก็
แล้วแบบเสื้อผ้า
เออรู้สึกว่าแบบเขาจัดเต็มเรื่องเสื้อผ้ามาก
ใช่ costume นั่นมาก
เออ costume คือแบบ
คือแบบทุกฉากทุกซีนที่เปลี่ยนก็คือเปลี่ยนชุด
อืม
ใช่
ใช
<laughs> ไม่ซ้ำเลยแล้วก็
่
location ถ่ายสวยมากชอบ
ใช่ เอ้ยแต่รู้สึกว่าแบบโลนึงที่เป็นเหมือนแบบคล้ายๆไม่คล้ายที่มันเป็นโลคล้ายๆโรงหนังอะที่มันเป็นโซฟา
ข้างนอก
อ๋ออ๋อ
มันทำให้คิดถึงอะไรแบบทฤษฎี
อืม
อ๋อ
เอ้
จีเดียว
ที่เรา
ย
ใช่
ใช่ไหมแบบ
ใช่
เออแบบเอ้
เออ
ใช
ยไม่รู้ว่าแต่ไม่รู้ว่าเขาจะสื่อแบบนั้นหรือเปล่าแต่แบบมันคิดถึงอะเออ้
่ เอ ยเออว่าจริงใช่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 ฉันก็ว่าแบบว่าเอ๊ะมันแบบ
เออเออว่ะ มันคุ้นๆ
เอ
เออมันคุ้นๆ
เนาะเอ
อ
น่ะ
อคิดถึงเลยอ่ะ
แต่โลนอกนี่คือแบบเพลงของแบบ วินเอ้ยไบวินอ่ะ
มันเป็น อื
อืม
ม
อืม
ใช่คล้ายๆเลยอะ
ไอที่เป็นแบบ feel แบบสนามหญ้าอะไรอย่าง
สนาม
เออ
งี้
หญ้า
สนามหญ้าเฮ้ยแต่
เออ
ก็
น่ารักอ่ะเพลง
แต่มีหลาย location มากเลยนะแบบ
ใช่ใช่สระว่ายน้ำด้วย
สระน้ำอืม
อืม
แต่ชอบเซตที่แบบว่านั่งที่ ออฟนั่งข้างล่างอ่ะเซตนั้นอะด
อ๋อ
อี
ชอื
ม
บ
ช่วงเปิดเพลงเหรอใช่ไหมอ่า
อ่าใช่ใช่ใช่
ดีมากๆแล้วก็มันมีการแบบเล่นกล้องด้วยอะ
เออ
แบบมุมต่างๆอะไรต่างๆเงี้ยแบบโห
ใช่ใช่ มันดูแบบไม่เบื่อเนาะดูน่ารัก
เออมันดูไม่เบื่อใช่น่ารักมาก
ใช่
จัดเต็มทุกอย่างเลย
เลย
ใช่แล้วเขาก็ครบล้านวิวแล้วด้วยนะ
ยอม
ใช่แล้ว
โอ้ย
<laughs> ต้องดีใจกับเขาด้วย
เราแบบ มาดูตอนแบบล้านวิวเลยเหรอ
ล้านวิวแล้ว
ใช่
โอ้โห
แบบรู้สึกผิดบ้างเลยเพราะว่าแบบมันต้องทำ react ไงแล้วก็เลยไม่ได้
ใช่
ใช
ช่วยปั่นแหละแต่ว่าแบบหลังจาก
่
เออ
นี้ก็จะกลับไปทำหน้าที่นะคะ <laughs> ก็จะไปช่วยปั่น
ใช่ก็คืออยากฟังแต่ก็คือไม่มีเวลามาถ่ายสักทีไงก็เลยแบบเออไม่ได้ฟังสักทีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อืมหลบ spoil แบบหืมไม่ไหว
ใช
หลบ spoil ไม่ไหวเลยอะจริงๆโอ้
่ เออก็ มีประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ <laughs> ก็ สำหรับคอนเทนต์เกี่ยวกับออฟกันนะคะก็ยังมีเรื่อยๆนะคะรายการรถมือแม่อีกอะไรอีกนะคะก็ฝากติดตามด้วยนะ
อืม
ก็วันนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะให้กับช่อง JustPaan นะคะตรงนี้ตรงนี้ด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
บ๊ายบาย
ไปถ่ายคลิปต่อไปแล้วนะ
<laughs>